พิธาโผล่นิวยอร์กกับแคปชั่นชวนอุ๊ย หนุ่มรีบแชร์ความรู้ดักพวกมโน หลายคนยังคงจิ้นกันอยู่ระหว่าง แอปทักษอร และทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แม้ว่าทั้งคู่จะต่างคนต่างออกมาให้สัมภาษณ์ความสัมพันธ์ไม่ได้เป็นมากกว่าเพื่อน และไม่ว่าทั้งคู่จะเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมด้วยภาพหรือแคปชั่นไหน ชาวจิ้นก็พากันตีความ โยงถึงกันไปแบบงงๆ อย่างล่าสุดหนุ่มพิธาไปนิวยอร์กได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ทิมปิตะพร้อมแคปชั่นระบุว่า New York Minute ซึ่งในแคปชั่นมีอีโมจิแอปเปิลด้วย ทำหลายคนที่จิ้นหนักมากโยงถึงแอปทักษอร อีกครั้งทั้งบอกว่าเดียวเดียวมีแอปเปิลด้วยคืออะไรครับ ฮั่นแน่รอบนี้มือไม่ได้ลั่นใช่ไหมคะ ความสุขของลูกๆขอมโนหน่อยนะ พ่อและสะดุดความหล่อไม่พอมาสะดุดอีโมจิต่อ เป็นต้น ซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งมาคอมเมนต์เผยความรู้อย่างหนึ่ง ดักชาวจิ้นทั้งหลายบอกว่า นิวยอร์กถูกเรียกอีกชื่อว่าบิ๊กแอปเปิลอย่าไปหามโนกันอีกละ